ถ้าราศีมีนปล่อยให้จิตใจอ่อนแอและเปราะบาง ความอ้างว้าง ความเหงา เพราะขาดความอบอุ่น จะทำให้คุณมีอาการซึมเศร้า โหยหาความรักและฟุ้งซ่าน มิหนำซ้ำบางคน ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไปเลยค่ะ เพราะขนาดว่าคนที่อยู่ด้วยกัน ไม่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วคนข้างนอกจะดีกับคุณได้ยังไงถ้าหัวใจของชาวราศีมีนคนใดหนาวเหน็บ เหมือนกอดน้ำแข็งเอาไว้ และคุณก็แอบร้องไห้ ทั้งน้อยใจทั้งเสียใจ และผิดหวังในตัวคนรักมาก แบบนี้ใครจะทนได้ใช่ไหมคะ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนค่ะ คุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีมีน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า ทุกวันนี้ราศีมีนบางคนคิดว่าคุณกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตคนรัก ถ้าคุณตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เดินออกไปจากชีวิตคนรัก เขาก็คงปล่อยคุณไป ไม่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ เวลาคิดแบบนี้ทีไรก็น้อยใจมาก ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสภาพแบบนี้ แต่คุณก็ยังไม่ตัดสินใจร้างลาเลิกลาเพราะคุณกลัวว่าจะตัดสินใจผิดพลาด แล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลัง ฉะนั้นคุณจะขอใคร่ครวญคิดพิจารณา ให้ละเอียดถี่ถ้วน รอบคอบก่อน ยิ่งถ้าหากว่าราศีมีนที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว คุณยิ่งต้องรอบคอบ เพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต ราศีมีนบางคน ถ้าดูผิวเผิน คนภายนอกไม่มีใครรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้ราบรื่น เพราะในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักยังคงดูแลกัน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถือได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างราศีมีนกับคนรัก เคยดูแลกันเป็นอย่างดี จนทำให้คุณคิดว่าความรักมั่นคงแล้ว และหวังว่าจะฝากผีฝากไข้คงได้ดูแลกันเมื่อยามแก่เฒ่า แต่พอมาถึงวันนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะคนรักเปลี่ยนไป แม้ว่าคนภายนอกไม่ทันสังเกต แต่คุณอยู่กับเขาทุกเมื่อเชื่อวัน คุณรู้สึกได้ว่าคนรักเปลี่ยนไป เขามีพฤติกรรมแข็งกระด้าง ไม่อ่อนโยนกับคุณเหมือนเมื่อก่อน แถมบางครั้งเขาทำเป็นไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ เมื่อเวลามีปัญหา เขาปล่อยให้คุณเผชิญปัญหาตามลำพัง จนบางครั้งคุณมีความรู้สึกไม่อบอุ่น เหมือนตัวคนเดียว โดดเดี่ยวและอ้างว้างทำนองว่ามีเขาก็เหมือนไม่มี ทุกวันนี้ถือได้ว่า เหมือนคุณตัวคนเดียว ครั้นหวังจะพึ่งพาเขาก็พึ่งไม่ได้ อยากให้เขาเป็นเพื่อนคู่คิด ช่วยแนะนำช่วยคุณแก้ไขปัญหา แต่เขาก็มักจะอ้างว่าตัวเขาก็มีปัญหาเช่นกัน ฉะนั้นปัญหาใครปัญหามัน ปัญหาของคุณก็แก้ไขเอาเอง ก็แล้วกัน ในเมื่อว่าคนรักคิดกับคุณแบบนี้ จึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่า แล้วแบบนี้คุณจะอยู่กับเขาไปเพื่ออะไร แต่ก่อนเคยหวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน และหวังว่าจะเป็นคู่ชีวิตกัน แต่พอมาถึงวันนี้ คนรักทำกับคุณราวกับว่าเหมือนคุณเป็นคนแปลกหน้า และรู้สึกไม่สนิทใจต่อกัน ราศีมีนบางคนแทบจะไม่ได้พูดเล่นหยอกล้อกับคนรักเลย การที่ไม่สนิทใจต่อกัน เลยไม่รู้ว่าจะหาเรื่องอะไร มาหยอกล้อพูดเล่นกับเขา ก็เลยกลายเป็นว่าคุยกับเขาเฉพาะเรื่องที่สำคัญเท่านั้น หากว่าในขณะนี้ราศีมีนมีความรู้สึกว่าต่อให้ยังไม่เลิกกัน แต่ว่ามีเขาก็เหมือนไม่มี คุณขาดความอบอุ่น โดดเดี่ยว อ้างว้าง ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าราศีมีนปล่อยให้จิตใจอ่อนแอและเปราะบาง ความอ้างว้าง ความเหงา เพราะขาดความอบอุ่น จะทำให้คุณมีอาการซึมเศร้า โหยหาความรักและฟุ้งซ่าน มิหนำซ้ำบางคน ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไปเลยค่ะ เพราะขนาดว่าคนที่อยู่ด้วยกัน ไม่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วคนข้างนอกจะดีกับคุณได้ยังไง ถ้าหัวใจของชาวราศีมีนคนใดหนาวเหน็บ เหมือนกอดน้ำแข็งเอาไว้ และคุณก็แอบร้องไห้ ทั้งน้อยใจทั้งเสียใจ และผิดหวังในตัวคนรักมาก แบบนี้ใครจะทนได้ใช่ไหมคะ ใจคุณอยากจะเคลียร์กับเขา ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ถ้าเขาไม่รักคุณแล้ว คุณก็รำคาญเต็มทีกับความสัมพันธ์แบบนี้ อยากจะจบสิ้นกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่สุดท้ายก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณไม่มีโอกาสได้เคลียร์กัน ฉะนั้นราศีมีนตกอยู่ในสภาพเหมือนถูกกดดันบีบคั้นจิตใจ ถ้าคุณไม่มีสติสัมปชัญญะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คุณก็จะคิดมากฟุ้งซ่าน มีอาการซึมเศร้านอนไม่หลับ เพราะปัญหามันค้างคาอยู่ในใจ ยังแก้ไขยังขจัดไม่ได้ สุดท้ายชาวราศีมีนคะ ถ้าคุณคำนึงถึงสายใยความผูกพันที่มีต่อกัน หรือคำนึงถึงพันธภาระผูกพันที่มีต่อกันสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณยังคงอยู่ตรงนี้ และหวังว่าจะช่วยให้สักวันหนึ่งคนรักจะคิดได้ ถ้ามีโอกาสได้เคลียร์กัน คุณอยากจะหว่านล้อม โน้มน้าวจิตใจคนรักให้เขาฉุดคิด ถึงความสัมพันธ์ที่ดีแต่เก่าก่อน เพราะเขาเคยดีกับคุณ คุณถึงได้ตัดสินใจร่วมเรียงเคียงหมอนกับเขา ถ้าหากว่าเขาคิดได้แล้วกลับมาเป็นคนดีของคุณ คุณจะไม่ถือโทษ ไม่ถือสาหาความ แล้วทั้งสองคนก็กลับมารักกันเหมือนเดิม การที่คุณมองความสัมพันธ์ไปในทางด้านบวก แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางปัญหา เพราะใจจริงแล้วคุณไม่อยากเลิก ไหนๆได้ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว คุณก็อยากจะเดินไปจนสุดทาง ไม่อยากเอาปัญหาที่เกิดขึ้นมาเป็นเหตุผล ร้างลาเลิกลากัน ราศีมีนคะ ไพ่ที่อยู่ในมืออาจารย์ใบนี้ ชื่อว่าไพ่แฮงแมนค่ะจะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่งถูกมัดตัวและมัดขา ขนาดว่าโดนมัดตัวและมัดขา ถือว่าเป็นความยากลำบากที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวไปไหนได้ แต่จะเห็นว่าเขาเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดถูกเอามาแขวนห้อยหัวไว้ เลยกลายเป็นความยากลำบากซ้ำซ้อน ชีวิตนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย คุณผู้ชมคะภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ ได้สะท้อนถึงชีวิตของชาวราศีมีนบางคน คุณยังคงจมอยู่กับปัญหา และยังหาทางแก้ไขไม่ได้ แต่การที่คุณจะอยู่กับปัญหาได้ คุณต้องมีสติสัมปชัญญะ ไม่ใช้อารมณ์นำทางชีวิต แม้ว่าหัวใจน้อยๆของคุณจะบอบช้ำมากแค่ไหนก็ตาม และถึงแม้ว่าคุณจะเอื่อมระอา เหนื่อยหน่ายท้อแท้กับชีวิตแค่ไหนก็ตามแต่คุณต้องพยุงใจน้อยๆของคุณไว้ ค่อยๆหาทางแก้ไขปัญหาไปทีละนิดทีละนิดด้วยความอดทน เอาละชาวราศีมีนคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Calling in your soulmate ราศีมีนคะไพ่ใบนี้ก้ำกึ่งกับเรื่องที่เหนือธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะไม่เน้นเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะคะ แต่เผอิญจับได้ไพ่ใบนี้ Calling in your soulmate หมายถึงการอธิษฐานกับ Angel หรือเทวดาที่คุณมีความศรัทธาช่วยเคลียร์ปัญหาให้คุณด้วยโดยอธิษฐานว่าถ้าหากว่าคนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณ ขอให้คุณกับเขาสามารถเคลียร์กันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ แต่ถ้าหากว่าคุณกับเขาไม่ใช่คู่กัน ขอให้จบสิ้นสุดความสัมพันธ์จากกันด้วยดี แต่ถ้าจะพูดถึงพื้นฐานการดำรงชีวิตจริง ก็ต้องว่าด้วยเหตุและผลที่เป็นความจริง คุณต้องสาวลึกถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริง ว่าคุณกับคนรักกินแหนงแคลงใจกันผิดใจกันเรื่องอะไรมันอาจเป็นความจริงที่เจ็บปวด แต่พอมาถึงวันนี้ ขอให้คุณคิดเสียว่าทุกคนบนโลกนี้ nobody perfect ต่างก็มีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น แม้ว่าความบกพร่องนั้น มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะยอมรับได้ แต่คุณได้ตัดสินใจร่วมเรียงเคียงหมอนกันแล้ว แน่นอนว่าเป็นสถานการณ์บังคับ ถึงคุณไม่ยอมก็ต้องยอม และอยู่กับสิ่งนั้นให้ได้ ก็จะช่วยลดทอนปัญหานั้นจากหนักให้เป็นเบาได้ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิก เราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้านะคะ